สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แหละนะฮะโดยที่สามคู่เนี่ยจะมาจากในกาโชเซเรียอิตาลีสองคู่กับอีกหนึ่งคู่จะมาจากฟุตบอลเอฟเอครับในอังกฤษนะครับโดยคู่แรกไปที่กาโชเซเรียอิตาลีกันก่อนในเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะฮะเราไปดูเวโรนาครับทีมอันดับเก้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอตาลันตาทีมรองจ่าฝูงโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอตาลันตาเอาชนะสามประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเวโรนาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดแพ้กับทางเอสโรม่ามาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางอตาลันตาเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการชนะสี่เสมอหนึ่งล่าสุดเอาชนะเบรชชามาเละเทะเลยหกประตูต่อสองนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเวโรนาเนี่ยข้างหลังจะใช้เป็นทางเฟเดริโก ดีมาโกครับตรงกลางจะมีทางมิเกลเวโลโซจอมเก่านะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางซามูเอลดิคามิเน่ครับส่วนทางอตาลันตาเนี่ยเกมรุกจะเป็นทางเลฮันโดโกเมสครับจะมีทางลุสลันมารินอฟสกี้และหน้าเป้าก็จะเป็นทางดูวันซาปาต้าครับ คุณนี่ต้องบอกว่าเวโรนาฟอร์มตกนะครับสี่เกมหลังไม่มีชนะใครเลยและเป็นการแพ้ถึงสองนะครับแล้วนี่ตัวเจ็บแบนเพียบเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะส่วนอตาลันตาเนี่ยกำลังท็อปฟอร์มสุดขีดครับ ยูเวนตุสว่าที่แชมป์ลีกยังหยุดพวกเขาไม่ได้เลยนะครับแล้วต้องบอกว่าเกมรุกของพวกเขาเนี่ยบ้าเลือดมากยิงแหลกลานนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วมองที่ head to head แล้วด้วยเนี่ยเวโรนาเจอกับทางอตาลันตามาสามเกมหลังเนี่ยแพ้เละตลอดน้ำเชี่ยวอย่าเรือไปขวางครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้ทีมเยือนดูดีกว่าเยอะมากครับผมมองว่าอตาลันตาจะบุกมาชนะเวโรนาได้ถึงบ้านสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองเรามาที่อังกฤษกันในเวลาตีสองสิบห้าไปดู เอฟ เอ ครับรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์กันนะครับไปดูอาร์เซนอลครับทีมอันดับเก้าในลีกครับวันนี้จะเปิดบ้านเกี่ยวทางไม่ใช่เปิดบ้านครับเล่นในสนามกลางนะฮะวันนี้จะเจอกับซิตี้ทีมรองจ่าฝูงรองแชมป์ซีซั่นนี้นะฮะโดยเจอกันในเกมล่าสุดเนี่ยเป็นซิตี้เอาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอาร์เซนอลในชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดโอ้โหสุดยอดนะครับเอาชนะลิเวอร์พูลมาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนซิตี้เนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะบอร์นมัธมาสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้อาร์เซนอลข้างหลังจะมีทางดาวิดลุยส์ครับตรงกลางจะเป็นทางกรานิตชาก้าโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอเล็กซองลากาเซตนะครับส่วนทางซิตี้เนี่ยข้างหลังจะมีทางนิโคลัสโอตาเมนดี้ครับตรงกลางจะใช้เป็นริยาสมาเลสกำลังเล่นดีเลยนะฮะตอนนี้และหน้าเป้าจะใช้เป็นทางกาเบรียลเคซุสครับคริสต์อาร์เซนอลทีมพิการดีจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ช่วงหลังๆเหมือนจะแพ้ทางซิตี้ด้วยเจอกันมาเจ็ดเกมหลังเนี่ยแพ้ซิตี้ด้วยสกอร์เกินหนึ่งลูกตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนซิตี้เนี่ยตัวสมบูรณ์กว่าเยอะครับแล้วก็คุณภาพเนี่ยพวกเขาเหนือกว่าทางอาร์เซนอลเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาร์เซนอลไม่น่าต้านได้ครับผมมองว่าซิตี้จะเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยการ เอาชนะอาร์เซนอลได้สามประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเรากลับมาที่กาโชเซเรียอิตาลีกันนะครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับเราไปดูเอซีมิลานครับทีมอันดับเจ็ดจะเปิดซานซิโร่เจอกับทางโบโลญญาทีมอันดับสิบโดยเจอกันในเกมล่าสุดเนี่ยเป็นมิลานเอาชนะสามประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับมิลานเนี่ยชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดเอาชนะพาม่ามาสามประตูต่อหนึ่งส่วนทางโบโลญญาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอกับทางนาโปลีมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเอซีมิลานเนี่ยข้างหลังจะมีทางซิมอนเคียครับตรงกลางจะเป็นทางฟรองเคซีเย่โดยหน้าเป้าจะเป็นทางอันเตเลบิช ยืนคู่กับอิบราฮิโมวิชนะครับส่วนทางโบโลญญาเนี่ยข้างหลังจะมีทางอิบราฮิมาเอ็มบาเย่ครับตรงกลางใช้เป็นทางการีเมเดลโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมูซาแบโรนะครับคือต้องบอกมิลานเนี่ยสม่ำเสมอห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่มีแพ้ใครกำลังคึกแล้วก็ที่สำคัญคือพวกเขาเล่นในบ้านดีมากๆหลังจากล็อกดาวน์มาเนี่ยชนะมาสามเกมรวดเลยในการเล่นในบ้านนะครับส่วนทางโบโลญญาเนี่ย ฝืดสนิทครับไม่ชนะใครมาสามเกมติดๆแล้วก็ต้องบอกว่า มองย้อนกลับไปเนี่ยพวกเขาเจอกับมิลานมาช่วงหลังๆเนี่ยสามปีติดแล้วนะครับที่โบโลญญาเอาชนะมิลานไม่ได้เลยไม่ว่ามิลานจะอยู่ในสภาพไหนเพราะฉะนั้นผมบัวดูว่าบอลแพ้ทางครับมิลานนี้ชนะแน่ผมมองว่าโบโลญญาไม่น่าเอาอยู่มิลานจะเอาชนะโบโลญญาได้สองประตูต่อศูนย์ครับ สรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับเวโรนาครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางอตาลันตาศูนย์ประตูต่อสองครับคู่ที่สองครับเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์เนี่ยแมนซิตี้ครับจะเอาชนะอาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งแล้วคู่สุดท้ายครับเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปไม่ยากสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกกันเลยกันใน add ไลน์มาที่แลดลิชขีดลิชนะครับรับรองว่ามีอะไรคุณสนุกอัปเดตกันทุกวันแน่นอนนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ